ครับครูอันนี้คุณครูนะครับเนี่ยคุณครู
ขุด
คุณครูเนี่ยใช่คุณครูมาเห็ดนะครับผมอืมโรงเรียนวิชาเกษตร
ต้องให้ลงหนอง
เออเกษตรอินทรีย์
เอ๊ะที่ว่าปิ้งคุณลุงนี่
อ่าไม่พูดคุณหลุมนะครับครูเมืองสังเกตรองเท้านะ
โอ้ยตาไปตาฮักปุ๊บเถอะจ้า
เดินเป็นแนวเลยนะครับ
แล้วก็
เออดันเข้ามา
ไหนอะ ดันเข้ามานี่เหรอ
ใช่ มันจะล็อกข้างใน ใช่
ไปครับท่าน
ไปครับโยกเลยครับครู
เอาลงต่ำๆก็ได้
เออ
อันนี้นะคะ
เออ
อันนี้นะคะเห็นบอก
ได้นะครับผมโอ้ดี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 
ว่าสินั่งเบิ่งบ่ได้เลยว่ะ
เออใส่ผู้เหตุงานน่ะเอาเอาลงต่ำๆอีกครับเออเออนั่นแหละแมน
มันใจ
ต้นไหนที่แบบมันเป็นหญ้านั่นก็จี้มันเลยค่ะ ฉีดจี้จี้เลย
ถ้าถ้าจี้มันมันจะตายเหรอ
เดี๋ยวมันจะเหลืองๆเอง
อันนี้ไม่ใช่ยาฆ่าหญ้านะครับ คุณผู้ชมเป็นปุ๋ยปรับสภาพหน้าดิน
คือเหมือนกับว่าต้นไม้มันได้ปุ๋ยเยอะมันก็เหลืองไหม
เออแม่นบอก
อืม นะครับลักษณะของเขาคือเมื่อพืชได้ปุ๋ยเยอะมันจะเหลือง
มันคืออะไรวะอะไรเนี่ย
นะฮะ แล้วก็
ต้นผักเกษตร
มันจะตายไปเอง
เปียกหน้า
เวลาเราไถกบนะ เวลาเราไถกบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหญ้าดินมันจะร่วนซุยนะครับแล้วหญ้ามันก็จะหาอาหารไม่ได้ มันก็จะตายไปเองหลักการเป็นแบบนั้น
เดี๋ยวก่อน ถ้าแรงจากบาทนี่
ฮะ
ถ้าแรงจากบาท
ไม่มีค่าแรงไม่มี ใช่อืมเอาครับ
อยู่เพื่อนดีๆบ้ามาก
อืม
พลาดแล้ว
เออว่าสีปุ๋ย
มาถูกวันมากเลยนะคะทุกคน
อืมเออคุณครูมีตากล้องส่วนตัวมาด้วยนะ
เหมือนแบบว่ายูทูบเบอร์อะ
เออยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
อันนี้ปูเขาเฮ็ดเราได้เงินนะ
ครับ
อันนี้เฮ็ดแล้วเสียเงิน
ได้แรงได้แรงได้แรง
เออยังอยู่
ได้แรงจ้า
หันหน้าสิ
มืออื่น มืออื่นนอนมาตื่นจ้า
เออ เนี่ยถ้าแรงเดี๋ยวจะหากล้วยอยู่แถวนี้ให้ทานนะครับเนี่ยเดินต่อเลยเดินต่อเลย
ฉีด ฉีดยาแลกข้าวค่ะ ไปให้ไก่กิน
เดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรนะครับ
เหมือนแบบว่า
มาดูการทดลองช่วยกันนะในปีนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ
ทุกปีได้เข้าไล่ไล่จากสอบจ้ะ
ก็ เอ่ออยู่นี่มี 14 ไร่ครับที่สามารถทำนาได้ ได้ปีที่แล้วได้ 53 สอบนะ
ตกอะไรเหรอจ๊ะ
ตกไร่ละ 5 สอบ
ปีนี้ก็เอาเป็นสิบไปเลย
นะครับ เป็นสิบไปเลยนะครับ ถ้าแบบว่าใครว่าได้ให้นึงผมได้สิบสอบนี่ อาจสิให้เพื่อนอาจสิใหญ่จังหน่อย
ฟ้า
นี่นี่เดินเดินกลับเดินวนกลับเดินวนกลับนี่นี่ซอยนี้ซอยนี้
เข้าใจบ่
ซอยนี้อ่าซอยนี้แหละครับถูกต้อง
ตามห้องบ่จ้า
จ้า
มองเห็นอนาคตข้างหน้านะคะ อีกไกล
ซ้อมไว้ครับ เดี๋ยวกลับศรีสะเกษก็ไปทำ
พา เดี๋ยวพาลาออกเลยดีไหม
ไปอยู่ศรีสะเกษกับไปเฮ็ดนะสอบเฮ็ดนะไว้
มาจ้านั่งเบิง
นักบ่ครับ
นักอยู่
ว่าเราโยกแล้วก็ปล่อยเขาไอ้พ่นไปก่อนก็ได้จะได้ไม่เมื่อยแขน
แต่ว่าได้กำลังอยู่ค่ะ
ครับนี่ผมก็ไม่ได้นั่งเฉยๆนะ ผมก็ลงมาเป็นเพื่อนนะนี่
จ้าหนักไหมคะ
ไม่ไม่หนักเท่าไหร่ครับ สบายนิดนึง
ยังชื้นเลย
เสียหญ้านะนี่เริ่มพูดเหมือนคนขอนแก่นแล้วนะยายยายเพิ่งเสียหญ้านะเสียหญ้าไปให้วัวไปเลยบอกคนขอนแก่นบอกทีเลยเสียหญ้าไปให้วัวนี่แหละขอนแก่นบอกทีละ
เกี่ยวหญ้าไปให้วัวค่ะ
เออพูดอะไรบุฟังไม่รู้เรื่อง
เหนื่อยไหมคะคุณชมพู่
โอ้เหนื่อยมากเลยค่ะ นั่งเฝ้านี่เหนื่อยมากเลยนะคะ
ก็ไอฝั่งฝั่งนู้นนะเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยฉีดไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ใช้ทูทูฉีดนะถามว่ายังมีหญ้าไหมหญ้าก็มีนะครับมีอยู่แต่ว่าเราจะใช้วิธีการไถกบเอาอะขอทางเลยเร็ว
งามด้วย ยาก็มีค่ะ งามด้วย
เอาเปล่าหญ้าแล้วหน้าคุณมาก่อน
ไปเติมน้ำอีกทางหนึ่งนะคะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเร็วสิเร็วเร็ว
แล้ว ป๊าดมือแรงนี่ลอยด้วยนี่
เบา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 ได้เบาเบา
เดี๋ยว
รีบไปไหนไม่ต้องรีบเบาเบา
เอาเอา เอาเกียร์สอง เกียร์สอง
ย้ำย้ำฉีดเพิ่นให้ฉีดสิเลยฉีดย่างฉีดไปเลย
โอ้ทำมายางเหลนซื่อๆค่ะ
จ้าจ้า
แต่หังต้องแบกน้ำย่างซื่อนะ โอเคค่ะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะคุณคุณน้องค่ะ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อย
ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
หิวน้ำแล้ว เดี๋ยวกับเบิดถังปาดอันนี้หอดไรบ่สองไรบ่
ไม่
ถึงไรไหมอะ
จากตรงนั้นมาตรงนี้ใช่สองไร่เออไร่เดียว
สุดเขตเลยบ่ปาดไปไงแล้วจักปีแล้ววะ
โอแข็งแรงดิ
โอ้แล้วเต่าแย่งแล้วนี่แล้วว่าเถอะถ้าฉันแก่ขนาดนี้ อย่าให้ฉันแก่ปานนี้เถอะฉันกูนั่งรู้อย่างฉันซื้อแต่ปานนี้
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ